ครับ สวัสดีครับ เอ้าโอ้ อันนี้ก็รื้อ รื้อเวทครับ เรียกว่าเวทหรือไอ้ท้ายตูดของ วาย วาย ศูนย์ หนึ่ง ครับ ตูดหม้อ หรือออกมา หรือออกมา เพื่อที่จะเปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนซีลคอหน้า ซีลคอหน้า พอรื้อออกมาแล้ว มัน สกปรก ใช่ไหมเรา
ครับ
รื้อออกมามันสกปรกก็เลย ฉีดล้างเลยเนาะ
ทำความสะอาด
อ่าทำความสะอาดไปเลยครับ นี่ ก็ฉีดล้างทำความสะอาดไปเลย ชโลมน้ำยาขจัดคราบ แล้วก็พ่นให้มันสะอาดไปเลย ก็ลมมันไม่ไปไหนเนาะลมมันวนอยู่แค่วนๆอยู่แค่นี้เอง มันไม่เหมือนตูดยงตูดยาวของเขาเนาะ
มันยังพอมีที่ระบาย
เออนั่นยังมีที่ระบายยังมีที่ไปอันนี้ วนอยู่ พอดีเอาออกมาก็ต้องรื้อต้องล้างไปเช็ดไปทำความสะอาดไป ไม่ถอดแบตออกก่อนเอา ถอดแบตออกก่อนไหม ฮะ
ครับ
ไปถอดแบตออกก่อนไป ถอดแบตออกก่อน
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวก็ได้กันตระมุดนั่นมุดนี่เน่ เดี๋ยวก็ได้กันตระมุดนั่นมุดนี่เด้อ เออ
ลงหมดแล้วเหลือตรงนี้แหละ
ไอ้ที่บอกนี่เพราะอะไรไปไอ้นั่นแต่ก็ได้อะเดี๋ยวก็ได้ตระมาก็เดี๋ยวก็ <laughs> อะไรเยอะ
อ้ามือนั่ง
เออ นี่ปั๊มด้วย
ครับเดี๋ยว โอเคผมก่อน ทั่วยังทั่วยังเดี๋ยวดูก่อนทั่วยัง แบตเตอรี่ยัง
นี่เธอเลงจะมากันตระมันเตียนใช่ไหม อ่า
ช่วยด้วยผมโดนติ๊กเหรอ ปั๊มสะอาดครับปั๊มสะอาด โอ้จากสายอะไรต่ออะไร
<laughs> มันแคบมันดูดู
ดูเด้อผมร่วงไปได้แค่ไหนแค่นั้นนะเด้อ
อืม แกสมพอแต่เวลา มันมันมันเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรมันก็ไม่ยากนะเพราะสายมันอยู่แค่นั้นเองเนาะ
ครับ
เออมันอยู่มันมันไม่น่ายากไม่ต้องถอดเวทออกหรอกถ้าจะเปลี่ยนสาย พอแต่มุดมือเอามาเปลี่ยนได้อยู่
ต่อตรงนี้ นี่
อืม
ต่อออกได้เลย
นั่นแหละ มันก็ไม่ยากนะ คือที่เราถอดนี่ก็ ถอดมาล้างเนาะ อืม ถ้าช่างเข้ามาเปลี่ยนซีลก็ไม่ต้องถอดเวทก็ได้ มาดูไปแล้วเนาะ ใช่ไหมเรา ผมว่าไม่ต้องถอดเวทเนี่ยถอดไหม ไม่ต้องถอดหรอกถ้าช่างเขามาเปลี่ยน เปลี่ยนซีล แต่ถ้าเราถอดมันก็ง่ายแก่การซ่อมเนาะ
ครับ
มันโล่ง
โล่ง
มันโล่งมันง่าย แต่เรามีอุปกรณ์นี่มันก็ไม่ปัญหาเรามีอุปกรณ์ ถึงว่าไม่มีรถเฮียบก็ถ้ามีแมคโครอีกตัวหนึ่งเอาแมคโครอีกตัวหนึ่งมายกลงได้
ไปปลุกคุณปูแล้ว
<laughs>
เจอนี่เข้าไปโอ้เซนเซอร์ ตูม
อืมอ่าเข้าตาเจ้าของเนี่ย
ชอบหน้ากระเด็นสายตาเนี่ย
เออ กระเด็นใส่ยายยายไม่ได้อยู่ใกล้ มันกระเด็นใส่ตาเนี่ย ล้างหน้าแล้ว มันก็จะได้เวลาแล้วเนี่ย
ได้เวลาบุกแล้ว บุกบุกบุก
เหลือเยอะไหม
บุกบุกบุกฮะ
เหลือเยอะไหม
เดี๋ยวนี้
คิดว่าจะกินคนเดียวหมด
ไอ้คนที่ซื้อ
อ่า
ที่ซื้อเกียร์หมดแล้ว
เอา
แต่มันมีอีกคนนึง
โอ้ นี่ครับ ยกลงมาไว้ข้างล่างเลย
ถอดไปครับต้อง
ถอดแบตออกก่อน
เครื่องฉีดนะจะอันตราย
นั่นแหละ
ครับเซนเซอร์ไหม้หมด
อืมเออลืมไปให้ถอดแบตออกอ่ะ เอ้ยน็อต
ไปแล้ว
อืม ไม่มีตัวหนุนป่ะ
ปิดนะ
ฮะ
ไม่มี โอ้ย โอ้ยมือเปียกเอาเบอร์อะไรวะ
แบตก็เบอร์สิบสามเลยเนาะแบตอ่ะ นู่นนี่ คือตู้ชาร์จ
โอ้ยมือเปียก โอ้ขนลุกเลย มือเปียก
<laughs> หรือกระจายเลยเหล่าน้อย ไม่ใช่ธรรมดา ตอนแรกก็ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายอะไรก็กะว่าจะได้งานก็ไม่ได้งานซะแล้วเจอเขามาแย่งไปแล้ว รถเยอะมันเป็นอย่างนี้แหละครับ
ใครใครแย่งไป
<laughs> ถ้าได้งานแล้วเราต้องรีบทำ
บอกมาใครแย่ง
ถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำมันก็มีคนมาแย่ง
เราก็เอาไปทำเอง
อืม
ถอดแบตแล้วคันนี้ล้วงสบายใจ
เออนี่ก็ล้วงเช็ดได้ไปเลยทีนี้ไม่ต้องห่วงถอดแบตออกแล้ว
มือเข้าได้แค่นี้
<laughs> เนี่ยล้วงไปเลยเนี่ยตามนั่นน่ะเออ เมื่อกี้
อ่า ดึงไว้
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถอดแบตอ่ะล้วงเข้าไปอ่ะเดี๋ยวมันปรึ๊ดขึ้นมาเว้ยดึงกระชากออกมามัน เกาะแค่เกาะเล็กนิดเดียวก็ เป็นแผลแล้ว
ยังไง
เดินเจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เรากำลังล้างอยู่ครับ เราล้างเสร็จหรือพรุ่งนี้อาจ พรุ่งนี้ก็ อาจถอดหม้อน้ำ วันนี้ถอดไม่ทันถอดทันไหมเรา ไม่ทันเนาะคอยพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็ถอดหม้อนงหม้อน้ำครับ
มีแต่คำอูแหละ
<laughs> ทำโออะไรเย็นแล้วก็อาบน้ำเนาะ เออห้าโมงแล้วก็อาบน้ำเนาะ
นี่มันนักกันนี่
เออ นั่นแหละดับคลิปนี้บายบายครับ กำลังล้างกำลังชโลมน้ำยาอยู่ครับ เดี๋ยวก็ฉีดน้ำก็สะอาดแล้ว